Hello YouTube สบายดีหมู่เพื่อน ชาว YouTube แบ่ มื้อนี้ข่อยสิมาว่าชี้แจงว่าด้วยเรื่องชี้แจง <laughs> มาอ่าบอกเนาะว่าไขข้อข้องใจสำหรับรถ BYD นะรถของยี่ห้อหนึ่งของจีนเนาะ BYD ว่ามันย่อมาจากไสตัว B ตัว Y ตัว D เนาะต้องได้พามให้เขาด่ากันป่ะเนาะ <laughs> เริ่มเลย ตัว B กะย่อมาจาก build เนาะภาษาอังกฤษ build ออกเสียงผิดก็ขอโทษขออภัยนะปากีสข่อยมันก็อ่อนข้อเนาะเอาไว้บ่ได้เก่งปากีสได้เฮ้ยเว้าไปสั้นแหละหาข้อมูลมาบอกหมู่เอาอย่าลายบ้าไปต่อ build เนาะตัว B เนาะก็คือการสร้างสรรค์นั่นเองเนาะการสร้าง การก่อสร้างเนาะ building มีหยังกันเนาะ ว่ากันไปเนาะการสร้างเนาะแปลไปเป็นบ้าน ต่อไปกับ Y เนาะ Y กับ your นี่แหละเนาะ your ก็คือของเจ้าแหละ your ของเจ้าเนาะตัวสุดท้ายก็ D D ก็ dream นี่แหละฝันนี่แหละแปลว่าความฝันนี่แหละแปลแบบบ้านๆเนี่ยเนาะเอาสามตัวมารวมกันกับ build your dream ก็แปลเอาเนาะเขาบอกแปลหาได้เฮ้ยข่อยก็บ่ได้เก่งปากีส <laughs> หาเรื่องถึกด่าแปลแบบบ้านๆก็สร้างฝันของเจ้าเลยเนาะสร้างฝันเนาะสร้างฝันของเจ้าของไผก็บ่ฮู้แหล้วเนาะมันว่า your dream เนาะเห็นหลายๆคนเพิ่นก็แปลไปว่า bet หยอก bet year บ่มีหยังก็ better better หยังก็ว่าไปนะเออบางคนก็เห็นหลายคนเขาแปลหั้นนะแต่ความจริงมันบ่แม่นเนาะอันย่อที่จริงมันแท้ๆก็คือ build your dream นะรถ BYD หั้นนะเห็นหลายคนก็มาถามข่อยเนาะตอนแรกข่อยก็บ่ฮู้คือกันเนาะข่อยก็บ่ฮู้คือกัน มันย่อแม่นมาจากไส <laughs> บี ดอก BYD เนาะแล้วไปเห็นอยู่บนเขาเห็นอยู่ไสวะก็จื่อบ่ได้เลยเออ BYD นี่มัน Build your dream เนาะสร้างฝันของเจ้าเนาะเออเพราะว่าบางคันมันก็เขียนใส่เด้เนาะอยู่ท้ายรถเนาะสังเกตไหมรถ BYD นะรถอันยี่ห้อของจีนเนี่ยนะเพราะว่าจะเป็นรถไฟฟ้าบ่ส่วนหลายรถไฟฟ้าเนาะไฟฟ้าจะเห็นรถปกติเนี่ยจะมันจะใส่แต่หย่อ BYD บางคนก็สิว่ามันแม่นเหี้ยหยังวะ BYD มันแม่นห่ามันหยังวะเนาะคือค่อยเว้าเลยแต่ว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันจะเขียนชัดเจนเลยบางคันเห็นบ่มันจะเขียนอยู่ท้าย Build your dream เนาะตอนแรกค่อยเห็นเฮ้ย ມັນລົດຫຍັງ ລົດ Build Your Dream ออกใหม่บ่เนาะ มันเป็นไฟฟ้าเด้ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพี่จีนเพิ่นเนาะ แต่แท้แล้ว อ๋อ BYD เนาะ ซึ่งหลายๆคนก็แปลผิดแปลถูกไปทั่วทิศทั่วแดนเนาะ ข้อยก็เห็นหลายคนอยู่เนาะ ก็แปลไปว่านั่นนั่นแนวนี้นะ เพราะว่ามันบ่ได้บอกเด้ มันเขียนแต่ตัวย่อมาเนาะ ก็คือศัพท์ข้อยเฮ็ดตะกี้ไอ้น่ะ ข้อยมักเฮ็ดนั่นน่ะ ศัพท์คำศัพท์แม่นหยังก็ ดี ไอ ว ดี ไอ วาย บ่สินะ ย่อมาจากไสนะ มันเป็นสิ่งที่ข้อยมักที่สุด และข้อยมักขนาดแหละ มัก อันสิ่งที่คิดว่าหลายๆคนฮู้เบิดทั่วโลกแล้วนะ ฮู้เบิดทีปเบิดแดนแล้วนะ แต่ข้อยเชื่อว่ายังมีอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือยังมีอยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งนะที่บ่ฮู้อีหลีนะ ข้อยว่าเชื่อข้อยนี่ ก็คือข้อยนี่แหละ บางเทื่อหาก็สิฮู้บางเทื่อก็ดี และบางคนเขาก็อยากฮู้ เขาค้นหาเนาะ ก็ถ้าเขามาเจอคลิปของข้อยนี่ก็เออถ้ามันเป็นสิ่งที่ช่วยให้เจ้ามีความรู้เพิ่มเติมได้ก็ก็ดีเนาะ ดีใจนำ เพราะข้อยก็มักแบบสั้น บางทีเฮาบ่ฮู้หยังเฮาไปค้นไปถามอากู แต่ส่วนหลายบ่ค่อยบ่ค่อยเข้าไปถามดอกอากูอาเกนะ ข้อยไปถามพี่พี่ยูไปหลายกว่าเนาะ มันมีเบิดทุกอย่าง มันสอนเฮา มันบอกเฮาเนาะ อยากฮู้ว่าอันนี้มันแม่นหยังเฮ็ดจั่งใดวิธีใด แต่มันก็บ่ครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกบางอันก็ดีเนาะ แต่บางอันมันก็มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกให้เฮาแก้ไขปัญหาให้เฮาได้สิ่งที่เฮาอยากฮู้เนาะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีของ YouTube โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปนะเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย.